สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆ เนาะ มื้อนี้กะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วครับผม กะใส่เบ็ดไว้ครับ ใส่เบ็ดไว้ 30 กว่าหลังคือเก่าครับ จะพามายามเบ็ดเนาะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ว่าจะหมานหรือบ่หมานเช้านี่ โอ้ คันแทกะขาดเลยเนาะ น้ำมาแฮงครับ วางท่อไว้ วางท่อไว้แต่ขาดไปเลยครับ เหลือแต่ท่อ คู่ตรงนี้ขาดไปเลย น้ำมาแฮง ต้องฝนตกหนักว่าหั่นครับ มาฮอดเบ็ดแล้วครับพี่น้อง เบ็ดหลังนี่พี่น้อง คือไปอยู่จมมิดเข้าไปพุ้นเลยครับ อยู่บ่ โอ้ย หลุด โอ้ เสียดายครับพี่น้องเอ้ย เบ็ดจนโค้งไปอยู่ใต้น้ำเลยครับ เสียดาย เสียดาย หลังต่อไป <coughs> ปลา ปลา ปลาติดครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห อึบ อึบ ปลาอะไร ปลายังครับ โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อสวยๆ ปึ๊บ นี่ เอามาให้เบิ่งเลยครับ ปื้อ ตัวงามๆ เลยครับ นี่ตัวแรก หมานๆ เลยครับ สำหรับเช้านี้ โอ้ เสียงทางในบ้าน เสียงพระไอ้ลั่นระฆังเนาะ ก็ประมาณ 6 โมง 6 โมง 10 นะครับ นี่ ตัวแรก หมานๆ ครับ ไป จะไปเบิ่งกันต่อเนาะ โอ้ย หลังนี่ เขียด เขียดตายเลยครับ เขียดบ่หล่อนแต่ตาย หลังต่อไป หลังประมาณที่ หลังที่ 5 ครับ เออ อยู่บ่น้อ ก็จังพันกอเขาอีกแล้ว อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 เดี๋ยว ลงไปเอา ลงไปเท้าให้เบิ่ง นี่ ปลาค่อน้อยครับ ปลาช่อนอีกแล้ว กับปลาน้อยครับ หรือว่ากำลังสวยครับ กำลังสวยเนาะ กำลังต้มป่นเลยครับ นี่ ตัวที่สอง โอ้ มดกัด มดตอดว่าหั่น โอ้ หลังนี้เขียด เขียดอยู่คือเก่าเลยครับ บ่หล่อน โอ้ ตรงหน้า ตรงเก่า งามครับ หลังต่อไปครับ ติดครับ แต้มที่ 3 แต่ตาย คือตายเนาะ พี่น้อง เบิ่ง เสียดายเลยครับ แต้มที่ 3 ตาย โอ้ คือสิกินเลิก กินเลิกละมั่งที่นี่ โอ้ หมุนติวๆ เลย เดี๋ยวปลดก่อนเนาะ กินเลิกคักเลยครับ เลยตาย จมกองเบ็ดเลย โอ้ คันนี้ เบ็ดโค้งเข้าไปป่าเลยครับ อยู่บ่ โอ้ย หลุด เอ้ย หลุดเนาะ เสียดายจัง เบ็ดลากเข้าไปในป่าเลยครับ หลังต่อไปครับ หลังนี่ ดึงเข้าไปนู่นเลย อยู่บ่เนาะ โอ้ อยู่ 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 นั่น นั่น อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ ปลาค่อ ปลาค่อ สวยๆ นี่ โอ้ สวยครับ สวย ถือว่าแต้มสวยเลยครับ แต้มนี้ แต้มที่ 4 เนาะครับ แต้มที่ 4 จะปลดใส่ถุงก่อน นี่ ปลดใส่ถุงเรียบร้อย สี่แต้มแล้วครับ ก็เหลือเบ็ดอีกอยู่เจ็ดแปดหลังครับ เดี๋ยวยามไปเนาะ หลังนี่พี่น้อง เบ็ดจมน้ำเลย อยู่บ่เนาะ เบิ่งคันเบ็ดนี่ โอ้ คันเบ็ดนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นให้เบิ่ง อึบ อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่บ่ครับ โอ้ เดี๋ยวต้องลงไปงมเอาแล้ว นี่ แต้มที่ 5 ลงไปงมมาเมื่อกี้ เว้ย กำลังสวย กำลังสวย แต้มที่ 5 ครับ สวยงามนี่ เดี๋ยวจะปลดใส่ถุงก่อนเนาะพี่น้อง อึ๊บ <coughs> แต้มที่ 5 เรียบร้อย ปลดใส่ถุงเรียบร้อยครับ นี่ ห้าโตแล้ว มันหมาน มันหมาน